สวัสดีครับชาว Livelihood life ก่อนที่พระอาทิตย์จะ ย่ำเย็น จะลับขอบฟ้าไปวันนี้เรามาเยี่ยมชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำเล็กๆชื่อว่าอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพื้นที่เป็นแหล่งน้ำจืด ที่รองรับ การเกษตรในจังหวัดร้อยเอ็ด ในพื้นที่หลายตำบลด้วยกัน อ่างเก็บน้ำแห่งนี้อยู่ ตั้งอยู่บนพื้นที่ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด มีพื้นที่ หลายร้อยไร่ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดอันสำคัญ เพื่อ สนับสนุนการเกษตร เพื่อ support ด้านการเกษตร ให้สามารถ ทำนานอกฤดูหรือเกษตรอื่นๆนอกจากการทำนานอกฤดูได้ แต่วันนี้เรามาชมบรรยากาศ ความงาม ความสวย ของเขื่อนเล็กๆแหล่งน้ำจืดเล็กๆ ถือว่าสำคัญมาก สำหรับคนในอำเภอศรีสมเด็จและ อำเภอจังหาร อำเภอใกล้เคียงหมู่บ้านใกล้เคียงวันนี้เรามาดูบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำ อันสำคัญ เป็นแหล่งน้ำหลักๆก็คือแหล่งน้ำ การประมงก็ ประกอบอาชีพได้ของคนในพื้นที่ สามารถที่จะ ทำประมงเล็กๆได้ เรือเล็กลงได้ แต่วันนี้เรามา ดูบรรยากาศยามเย็น ว่าเหมาะที่จะมานั่ง พักผ่อนหย่อนใจ สมควรที่จะมา ชมบรรยากาศ เพียงใด เย็นๆก็จะมีเด็กนักเรียนมานั่งตกปลาแถวๆนี้ ก็จะมี ครอบครัว พาบุตรหลานมาเที่ยว มาเยี่ยมชม อากาศเย็นๆ แสงแดดชมพูอ่อนๆ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ จะมีถนนคอนกรีต ลาดยางอย่างดีข้างบน สามารถสัญจร ระหว่างหมู่บ้านบ้านหนองแสงและชุมชนใกล้เคียงผ่าน เส้นทางนี้ แล้วก็คนที่ผ่านเส้นทางนี้ถือว่า ได้เปรียบในด้าน บรรยากาศ เพราะว่ามีวิวสวยๆให้ได้ชมทุกวัน แดดอ่อนยามเย็น สะท้อนแม่น้ำสวยงาม ช่วงฤดูร้อนจะเป็นแหล่ง น้ำให้ ชาวบ้าน ได้มาละเล่น ตามประเพณีเช่นสงกรานต์ ก็จะมีวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่มากมาย ที่มาใน อ่างเก็บน้ำนี้ เข้ามาจากถนนหลัก ร้อยเอ็ดสารคาม เข้ามาประมาณสองกิโลครึ่งได้ก็จะถึง อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งแห่งนี้ นี่บรรยากาศชิวๆ บรรยากาศธรรมชาติ ยามเย็น แสงสะท้อนจากพระอาทิตย์ เริ่มงดงาม งดงาม ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกร่มเย็น ของผู้คนมาเยี่ยมชมบรรยากาศ ก็มีน้องๆมานั่งฟิชชิ่ง บางครอบครัวก็มานั่ง จิบเบียร์บางๆ สบายๆ สวยงามสวยงามณอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งแห่งนี้ บรรยากาศ น่าพักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่ง ที่เล็กแต่มีความสำคัญด้านแหล่งน้ำจืด เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำนี้ในการทำการเกษตร ฤดูนาปลัง นาปีก็มีน้ำตามธรรมชาติพอ support ได้ แต่ถ้าขาดเหลืออย่างไรก็ อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งนี้ก็ support ความแห้งแล้งให้กลับมาเขียวอุดมได้ภายใต้ เกษตร อยู่ดีกินดี ความสวยงามของถนน ยาวตรงดิ่งประมาณสองกิโลเศษได้ เย็นๆก็มี น้องๆหนูๆมาวิ่งออกกำลังกายสวยงามอย่างยิ่ง นี่วิวชิลๆสวยๆเลย งดงามยิ่งนัก งดงามยิ่งนัก มีป่าล้อมรอบก็ว่าได้ เดิมทีถ้าช่วงเทศกาลก็จะมี ร้านอาหาร อยู่ที่ชายหาดเล็กๆตรงนี้ มีซุ้ม ให้ได้นั่งทานอาหารตรงนี้ สวยงามมาก Sunset สวยงามยิ่งนักประตูปิดเปิดน้ำ ระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ support ความแห้งแล้งได้ ช่วงต้นฤดู ฤดูแล้งฤดูหนาวก็มีบางครอบครัว ปลูกข้าวนาปลังบางครอบครัวปลูกข้าวโพดปลูกถั่วลิสง ก็ใช้แหล่งน้ำนี้นะครับในการ ดูแล ต้นพืช เพื่อให้ได้ผลผลิต ที่งดงาม ก็แหล่งน้ำแห่งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แหล่งท่องเที่ยวมองเห็นไกลลิบนู่นก็จะเป็นซุ้มศาลา ให้นั่งพัก ผู้ที่มาเที่ยวชม มี ผู้ที่รักการออกกำลังกายก็มา จ็อกกิ้งณสันเขื่อนแห่งนี้ สันเขื่อนดิน แต่โอบล้อมด้วย หินก้อนใหญ่เพื่อกันเซาะ กันพัง ก็มีก้อนหิน เพื่อกันเซาะกันพังในอดีตเขื่อนแห่งนี้ เคยรั่วไหลมาแล้วเพราะว่าไม่มี ก้อนหินมากพอ แต่ตอนนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีก้อนหินภูเขาหินใหญ่ หินปูนเพื่อใช้ในการกันเซาะกันพัง มั่นคงถาวรมาก และวันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอย่างดียิ่ง ด้วยความสวยงาม สบายตาสบายใจ ชมความลึก จากสันเขื่อนลงไปพื้นล่าง นี่ก็คือประตูระบายน้ำเอื่อยๆเพื่อรักษาระบบชลประทานไว้ให้เกิดความ ชุ่มเย็น เกิดความเย็นใน คลองชลประทาน ไม่ทรุดไม่พังและก็คนใช้น้ำ บางส่วนสามารถที่จะเอาน้ำเพียงเล็กน้อยนี้ ในการดูแลการเกษตรที่ไม่ต้องใช้น้ำมากได้นี่ก็คือการเปิดน้ำหล่อเลี้ยง ระบบชลประทาน แล้วก็ความสูง จากพื้นดินโดยประมาณประมาณ สิบเมตรได้ นี่คือสันเขื่อน ก็เขื่อนเล็กๆแต่ก็งามพอสมควร ในการที่จะนั่งพักผ่อนหย่อนใจ พาครอบครัวมานั่งพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายได้ ช่วงเย็นๆแดดร่มลมตก สถานที่แห่งนี้ผ่อนคลายได้ ผู้คนที่มา แวะเวียนหรือว่าเดินทางมาท่องเที่ยวผ่านก็ช่วงเย็นๆก็มาชมบรรยากาศ ดื่มด่ำกับบรรยากาศได้ณ อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งแห่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี คนที่มาชมบรรยากาศเย็นๆ หลายท่านพอสมควร ถนนเรียบ เนียนไม่มีหลุมบ่อ เหมาะในการจ็อกกิ้งอย่างไม่สะดุด ออกกำลังกายยามเย็น แม่น้ำเวิ้งว้างเสมอราบเรียบ ไม่มีชวา เป็นแหล่งน้ำที่สะอาดใส เคลียร์ แสงแดดยามเย็นอ่อนๆ กระทบกับผิวน้ำสวยงามยิ่งนัก นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง ที่มีคุณค่า ต่อชาวบ้านในละแวกนี้เป็นอย่างยิ่ง มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง เสียงนกกาก็ ส่งเสียงแผ่วๆก่อนเข้ารัง เรียกครอบครัวเข้ารังและบรรยากาศสวยงามมาก นี่คืออีกฝั่งที่เป็นท้องทุ่ง อันเวิ้งว้างที่ใช้น้ำจากเขื่อนนี้ คนสัญจร ตลอดระยะเวลา สวยงาม สวยงามมาก สวยงามมากในยามเย็น หากบรรยากาศนี้ ทำให้ท่านมีความสดชื่นขึ้นมาบ้าง ท่านอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ